ไปที่ไหนดีเหรอ
แจกมัน
แจกมัน <laughs> มันเหลือตั้งแต่เมื่อวานจ้า ไป เดี๋ยวป้าจะเป็นมือกล้องให้เด้อ ป้าพี่น้องมากับน้องฟ้า แม่ใหญ่ หลานน้อยมาเอามันมาให้ซะสิ หลานน้อยเอามันมาให้ไว้หนึ่ง ไปอยู่กับพ่อใหญ่
ขอบใจเด้อ
มันในสวนเฮาแล้ว มันในสวน มีอ้ายเพิ่นอันซื้อแหละ เพิ่นให้มาแจกเลย มาแจกพอดีหนึ่ง พอดีหนึ่ง พอดีหนึ่ง กินข้าวเที่ยงแล้วบอก กินข้าวเที่ยงกับหยัง
เออ กินปลา
เออ กินปลา กินซี้นเนาะ
เออ
ไป
ไป ขอบใจหลายๆ
หาเลือกมันมาให้เจ้าก่อน เอามันมาฝาก ว่ามัก โอ้ย มาก็ลืมว่าสิได้ผักบุ้งจะพอได้กินอยู่ บ่ได้หว่านบ่ อันนั้นก็ผักบุ้ง นี่แหละผักบุ้งเม็ดนั่นแหละหว่าน ผักบุ้งอันนั้นมันบ่ขึ้นแล้ว มันเฒ่าแล้ว เฒ่ากว่าข่อยอีก กินก็บ่ได้หยาบ ทั้งผู้เด้ บ่มาเอาบ่มัน มาเอามันเด้อ มาเอามันไปหนึ่ง มาเอามันไปหนึ่ง กราบสวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง เอามันมาฝากยาย ว่าสิเก็บผักเก็บหญ้า เบิ่งในสมองนางน่ะไปเบิดละลืม น้องฟ้าเป็นมือกล้องนี่พี่น้อง แล้วก็เอาเงินของพี่อันเหลี่ยมเนาะ พี่เหลี่ยมเพิ่นฝากเงินมาให้ยายอ้อยใช้ทุกเดือนพี่น้อง พี่เหลี่ยม มาสิครับ ได้ยังกินยาย
ฮะ ข้าวใบบักขาม
สวัสดีจ้า สบายดี มันมีพะแนงนะ มาเอามันมาแจกเลยนะ
จะปลูกจะใส่
ปลูก เขาปลูกให้นะ
บ่แม่นพูดว่าใบมันบ่มีนะว่าเขาไปเก็บที่ตกวัด
โอ้ เจ้าน่ะไปเก็บที่โต๊ะเขานะผู้
เออ
แม่อยู่เถียงเทิงนั่นเดียว
เออ
เขาขุด
เขาว่าใบมันไปใช้เบิด โอ้ กินบ่เขาว่า
เขาขุดปีได้ขุดเอาหัวมันได้ขุดเมื่อวานก่อนเดียว
บ่ บ่ทันได้ขุดอะครับ ย่านงัวกินใบมันเบิด
เออ ใบมันบ่ได้งามบ่ได้นี่หรอก
เขาไปแต่ก่อนแต่ใบมันยังอยู่ ชอบแต่แล้วเขาไป
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นไปหาขี้โต๊ะฮอดพูนฮอดนานาง เพิ่นยังไปหาขี้โต๊ะอ้อยไผ่อยู่
ไป
เอาเงินไปใส่พี่เลี้ยมแล้วฝากเงินมาให้เจ้าไว้ใส่
เออสบายดีค่ะขอบอกขอบใจหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮงเกิดคำให้ไหลมาทุกมื้อทุกมื้อเช้าเอาเช้าเอาพุทธพุทธเช้าเอาปลา
มันสิมีหม่องใส่ปานนั้นบ่
เฮาเด้อ
มันไหลมาปานนั้นมันก็สิบ่มีหม่องไว้
โอ้ยเขาว่าเอาปลาคือจะบ่อยู่เด้อว่า
เดี๋ยวเฮาสิลงทางผูกทางลุ่มเฮือนใหญ่แม่น้ำไม่เขียวอยู่บ่เนาะ
ที่อยู่ที่ดอก
จะกอดได้บอกบอก อ้าวพันเลย
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อครับ
ลงมาครับ กินบ่หนึ่งมัน กิน ถ่ายมัน กดออกถ่ายดีก่อนมันฮอดแดดแต่มันใหม่ก่อน กินง่าย เมื่อวานไปแจกมาส่งตู้แล้วมันแจกบ่เบิดได้มันหลาย
โมงานไป
แต่เก้ามาแจกก็บ่ค่อยฮอดทั้งพี่เนาะ ว่ามันอยู่แจกไปเนาะ
เบิดก่อนมาจาก
ก็บ่ได้
เนาะมีคนเขาเจ้าเมาเนี่ยมาเฮาอยู่สวนเฮาเด้ เมาแล้วเขาเจ้าให้มาแจกสิที่เด้
ขอบใจขอบใจหลายๆเด้อ
ส่งมาส่งมาร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ มานั่งกดออก กด มันจ้ามันสดสด คนถึงนั้นจะคนหลายคนอยู่ ไว้เอาไว้ให้อีต้อยน้ำ เจ้ายังสิไปหาอยู่แต่ จะไปให้อัน ยายอัน ยายเอียงก็
มัน
เอามันไว้นึ่งจ้า เมื่อวานนี่ก็ไปแจก มาส่งตุ้นโบเบิร์ต
ย่างไป
เหลือปักหลาย เขาปลูก ขุดมือวันก่อน เดี๋ยวสิไป บ่ฮู้ว่านะ ลาวบ่อยู่บ่ฮู้
ใคร
แม่เฒ่าเนี่ย ข่อยเป็นภาษาที่ลืม
แม่บ่จอย
โอ้ ค่ะ แม่บ่จอยนะ อยู่ผู้เดียว
อ้อย
เออ
โอ้ย จะเป็นแฮง แล้วสิไปใช้ได้ แล้วสิไปใช้ได้ป้าอ้อย
ไปมา ปิดติ แจกมันพี่น้อง มันกระสอบหนึ่งเลย ถุงหนึ่ง เอาไป แม่น ไป แม่เฒ่าเขียว น้องฟ้าเอามันมาขาย ซอยซื้อแน่อีต้นหลาน เนอะ มัน บ่ มันกระแดงเขาตากแดด เออ ซอยซื้อหลานแน่ บ่แพงดอก ถุงละ 100 เออ
มึงก็มาขายของเขาบ่
เออ ซอยซื้อหลานเนี่ย อีต้นหลานนี่ บางแน่พ่อแม่ก็อยู่กรุงเทพฯพุ้น
เออ มันอยู่นำไผ
ปล่อยหลานอยู่พุ้นกับแม่ใหญ่
อยู่กับแม่ใหญ่
เฮียนอยู่บ้านนาคำนี่เนาะ เฮียนอันโรงเรียนเดียวกับอันน้องทำ ขายบ่แพงดอก ถุงละ 100 200 ขายให้ผู้เฒ่านั่น ขายให้เด็กน้อยน่ะถุงละ 5 บาท
ถุงละ 5 บาท
เออ ขายให้ผู้เฒ่าน่ะถุงละ 100
มันก็โทรมาบอกมา
<laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัวกับยาย เออ ฮู้จักเด้อ ฮู้จักยายอยู่ นาลาวก็อยู่ติดกันหั่นแหละเมื่อก่อนพี่น้อง ยาย นายาย ยายเนี่ยนะ อยู่ติดกันแล้วกับนานางอยู่ที่หม่องขุดมันแหละพี่น้อง มีอ้ายเพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นซื้อมาแจก
อ้ายเท่าใด
FC <laughs> FC FC เหมาซื้อมาแจกเมื่อวานเฮา เมื่อวานนี่เฮา อัน
เฮาหยัง
เฮาไปแจกบ้านส่งตังตูนบ่เบิด
อันนี้ว่ามาแจกอยู่นี่บ่
มาแจกอีก เออ แจกให้มันเบิด เมื่อวานมัน
บ่มีเงินให้ได้
เออ บ่เอา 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 เอาไว้นึ่ง เอานึ่งแซ่บเด้อ เมื่อคืนนึ่งแซ่บ มันยังเอานอนหนึ่งในสวนนั่นแล้ว บ่ได้ย้ายอยู่บ่นี่ เอา ถือเอาไหมเฮ้ย เดี๋ยวให้บ่าวเดชมื้อหนึ่งนำจักถุง เออ ไป ไป มันจ้ามัน แม่เฒ่าลินดา เจ้าอยู่เด้ โอ้ย ถุงละ 100 หนึ่ง ซอยหลานนี่กว่า บ่มีเงินในรถจอดบักใหญ่ บักแน่นรถคันบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย มีรถปัจจุบันบ่มีเงินเนาะ โอ้ แม่ยาย ยายก็บ่อยู่พี่น้อง ตั้งไว้นี่นะครับ ตั้งไว้พี่ละ เออ ไป <laughs> ขาย เออ ใส่ชื่อร้านแน่ ถุงละ 100 200 ไปครับ เอาไปครับ เออ คือขายแพงแท้ ขายสร้างคอนโดติ ฮะ <laughs> อันไม้แม่ลอย เออ มัน จ้า บ่มี อันเขาเจ้าเหมาอยู่ในสวนแล้ว เพราะมันในสวนนั่นแล้ว
อ๋อ ขอบใจหลายเด้อ
มันในสวนแล้ว อ้ายเพิ่นซื้อมาแจก เมื่อวานไปแจกมาส่งตังตูน แจกบ่เบิด เพราะมันหลายเด้ อันนี้ก็เหลือมาสองเนาะ ให้ไอ้
เหลือสามได้
สามบ่
สาม สามถุง
จกออกมาหมดเลยนะ เออ เหลือสาม เอาไปถุงได้ก็ไป เออ เดชเอาไปใส่
ไปใส่กระ
หน้ารถไว้ กระตารถไว้ เออ
ไปแล้วบ่
ไป เออ น้องถามนะก็เว้านำน้องดีกว่า เฮ็ดหยัง พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง เอาบ่มัน เอาบ่มัน ฮะ เอาบ่ มัน กินโลด กินได้ เออ เอา เออ กินบัดนี้ <laughs> เว้าเล่นหัวเด้อพี่น้อง ฮู้จักน้องเพิ่นอยู่ คนในบ้านล่ะ เขาไปไสเบิด ออกนาบ่ เฮาอยู่ในเฮือน อยู่ในเฮือนนั่นล็อกห้อง ฮะ เออ อ๋อ กินข้าวแล้ว กินข้าวกับหยัง กินแล้ว แต่บ่ฮู้กินข้าวกับหยัง
เห็นแมวน้อย
เอาไปไว้หนึ่งเด้อ บ่ขายดอก เอามาให้ เอามาให้ไว้หนึ่ง ซื้อศูนย์พี่น้อง ซื้อศูนย์ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
ไป
ไป
เอามาให้เงินบ่าวเจพี่น้อง บ่าวเจ เฮ้ย เอามันน้องฟ้า เอามันมาแลกขนม เออ มันมาแลกขนม
แลกขนมสิเด้อ
มันในสวนแล้วเขาเจ้า พอดี พอดีหนึ่งหน่วยเนาะ พอดีหนึ่ง
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
อมไป เอาปากอมพูดเอา
มาพี่น้องกินข้าวปุ้น
มาเด้อจ้า
บ่มีข้าวปุ้นเดือน 3 ดอกจ้า
พี่น้อง นี่ก็เทศกาลงานบุญบ้านนั่นบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ยายย้อนเฮือดีพี่ย้อนงานบุญค่ะ คันบ่มีงานบุญก็บ่มีหม่องกิน
เนาะ
บ่ได้ตู้ได้หยังเลยพี่น้อง
พุ้นแหล้วจนว่าเดือน 6 พุ้นแหล้วลงนะ จะสิเบิดบุญ
เขาบอกว่านะก็เอาเบียร์ไปคืนวันน่ะ สี่ลัง
เหลือ เหลือ เบิดจักลัง
เบิดสามลัง
อ่ะตาย
ชอดแก้ม
บ้านเฮือนฉันน่ะเจ็ด เจ็ดทั้งห้องอำมาลา
ลังยังทันมาลัง
เออ ไปเอาเลยนี่
บอกไปแล้ว
เบิดเบียร์สามลังกับ กับสองแก๊ส
แม่น บัดเขาเมื่อไปเอาลังไม่ได้ลัง
เพราะว่าเขาลงวงนี่เนาะ บ้านฉันมันบ่ได้ลงนี่
ถ้ามันรวมทั้งวงเหลือสองแก๊สแล้วเนาะ กับรวมเป็นสี่แก๊สกับเบียร์สามลังรวมแล้วก็เป็นไร
เบียร์นะบ่ได้ค่อยได้ขาย แต่มาขึ้นราคานะคะเดี๋ยวนี้เบียร์ลาว
แพงแพง
โอ้ยแม่
ตอนนั้นมาส่งน่ะ 450 กว่านี่นะ 450 บุญบ้านท่าน่ะก็ไปสามหลังคาเฮือน สี่หลังคาเฮือน
235,000
เมือเฮือนน่ะเมือหยัง เมือนอนบ่คือเมือหยัง
ล้านปลายเกิน
มันบ่ติด แต่งแรง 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 โอ้ย แน่นท้องเลยพี่น้อง
ขนาดว่าออกจาก
ตั้งเข้ามาว่าหนึ่งมันก็
เหลือ มันเข้าไปเบิ่งในตู้เย็นแล้ว โตก้น โตยังอันนี้ เราจะเบิ่งแล้ว โตเต็มหมดเต็ม
พันหนึ่งพอดีเนาะ เบิดแล้วก็เบิดเนาะ
บัตรซื้อ
เก้าอี้ เก้าอี้น่ะมาจากคุณน่ะ มันปล่อยใจมาบ่ บ้านนอนกลุ่มนะ
จะบ้ามันนอนก็
ได้
กินบ่ได้ก็หมู่เฮ้ยกินแล้วยังเลยไปแล้ว
จ้าบ่ถูก
เรา
บ่ถูกติดตามกันเลยนะเปล่า
ภาพเงียบจะป่า ในคอย
ป้ามันจะไปนั่งอยู่น้ำมันอยาก
จะแซ่บอยู่ แซ่บอยู่ประเดเนาะ
แซ่บจ้า
พี่น้อง
เจ้าของงานกินหรือบ่
เจ้าของงานเนี่ยอยากซัวอยากย่างได้มื้อนี้นะอยากแย่งซีนได้ เออ
มาเรียกจากโมง 3 โมงบ่จะมาน่ะเขาคิดว่าเจ้าสินอน
แล้วนางมาบอกให้นอนนางก็บ่นอน
เจี๊ยบกับมาเลยเนาะ อยู่บ้าน
โอ้ยนางลงเจ้างาน
แซ่บ
เอากับ
จินตลาลาวน่ะเป็นตาฮ้อน เป็นตาฮ้อนจินตลาลาวหั่นน่ะ
ยังจะไปเปลี่ยนสูตรเลยนะ
บ่ได้ถ้วยหนึ่งพี่น้อง
อันนี้ย่างเลาะ
บ่ได้ถ้วยหนึ่งจ้า
เลาะแค่บ้านน้อย ดีสองสามหลังคาเรือนของเขากิน
แม่
หมูเลยบ่ มันจะบ่ลงมานะ
แม่ใหญ่ เอาออก
มันจะเก้าเฮือนหลังนะคุ้มๆเนาะที่เข้าไป
ผัวเจ้าเหมือนกระหมูเจ๊
โอ้ยมันขึ้นเรือนนี่จะมันขึ้น
กิน กินจ้า
ได้เมื่อพี่น้อง สุดเก่าอีกแล้วเนาะ เขาสิว่า บ่เด้อกระโปรงกระมวลใส่แป๊บเดียว ใส่ถ่ายคลิปอัน เก็บมันหน่อยเดียวนึง เสื้อคนละโตเด้อจ้า <laughs> พี่น้องจ๋า มาลาพาจากกันจ้า สวัสดีค่ะ